ค่ะสำหรับ PET นะคะ เป็นพลาสติกชนิดหนึ่งค่ะ ที่เกิดจากสารสังเคราะห์ระหว่างเอทิลีนไกลคอลและกรดเทเรฟทาลิกบริสุทธิ์นะคะ ซึ่งได้มาจากการกลั่นน้ำมันดิบและก๊าซธรรมชาติค่ะ คุณสมบัติของ PET นะคะทำให้พลาสติกชนิดนี้นะคะ มีความเหนียวแน่น ทนทาน และยืดหยุ่นต่อแรงกระแทกค่ะ และก็ไม่เปราะแตกง่าย มีน้ำหนักเบา และมีความโปร่งใสที่คล้ายคลึงกับแก้วค่ะ แต่มีน้ำหนักเบากว่าและปลอดภัยกว่าค่ะ นอกจากนั้นยังมีราคาถูก และสามารถรีไซเคิลได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ นิยมนำมาใช้ในอุตสาหกรรมหลากหลายประเภทโดยเฉพาะอุตสาหกรรมอาหารและเครื่องดื่มค่ะ ค่ะ ต่อไปเป็นหัวข้อปัจจัยและการเลือกกรรมวิธีการผลิตนะคะ การเลือกกรรมวิธีการผลิตขวดน้ำพลาสติกชนิด PET นะคะ เป็นกระบวนการที่สำคัญอย่างยิ่งในอุตสาหกรรมการผลิตบรรจุภัณฑ์ค่ะ เนื่องจากมีกรรมวิธีการผลิตที่เหมาะสม สามารถส่งผลโดยตรงต่อคุณภาพของผลิตภัณฑ์ค่ะ การเลือกกรรมวิธีการผลิตยังต้องพิจารณาถึงปัจจัยหลายด้านไม่ว่าจะเป็นคุณสมบัติทางเคมี ทางฟิสิกส์ของวัสดุนะคะ ต้นทุนการผลิต เทคโนโลยีการผลิตที่ใช้ รวมถึงความต้องการของตลาด และความกระทบของสิ่งแวดล้อมค่ะ ปัจจัยที่ต้องมีการพิจารณามีดังนี้ค่ะ หนึ่ง ลักษณะของผลิตภัณฑ์ที่ต้องการผลิตรูปร่างซับซ้อนค่ะ สอง ขนาดของผลิตภัณฑ์ค่ะ สาม ปริมาณการผลิตค่ะ สี่ ความต้องการทางเทคนิคอื่นๆค่ะ
ค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นการเลือกกรรมวิธีการผลิตค่ะหนึ่งนะคะจะเป็นการเป่าพลาสติกค่ะ การเป่าพลาสติกนะคะ เป็นกระบวนการผลิตที่ใช้ลมอัดหรือลมเครื่องดันเข้าในแม่พิมพ์ เพื่อให้พลาสติกนะคะขึ้นรูปตามแม่พิมพ์เพื่อสร้างรูปแบบ และขึ้นรูปวัตถุด้วยพลาสติกกระบวนการนี้นะคะ จะทำให้การจะทำให้เกิดการขึ้นรูปอย่างรวดเร็วค่ะ และมีความยืดหยุ่นในการออกแบบสินค้าค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นการฉีดพลาสติกค่ะ การฉีดพลาสติกนะคะ เป็นกระบวนการผลิตที่ใช้เครื่องฉีดพลาสติกในการระบายพลาสติกเข้าสู่แม่พิมพ์ เพื่อสร้างรูปแบบขึ้นด้วยวัตถุพลาสติกในกระบวนการนี้นะคะ พลาสติกจะถูกเก็บในกระบวนการผลิตเป็นแท่งหรือเม็ด และจะถูกละลายเป็นของเหลว และถูกส่งไปยังเครื่องฉีดพลาสติกค่ะ เพื่อให้ไหลเข้าสู่แม่พิมพ์นะคะ เป็นการเป่าพลาสติกค่ะ การเป่าพลาสติกนะคะ จะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด สาม แบบค่ะ หนึ่งนะคะ คือการเป่ายืด ในการเป่าขึ้นรูปท่อกลวงกึ่งหลอมกึ่งแข็ง เรียกว่าพาลิสันจะขึ้นรูปโดยตรงจากเครื่องอัดรีด ซึ่งมีลักษณะร้อนและอ่อนตัว ต่อไปนะคะจะเป็นงานฉีดเป่าพลาสติกค่ะ มีขั้นตอนการฉีดหลอด preform ก่อนที่จะเป่าขึ้นรูปเป็นขวดน้ำ การใช้ preform นะคะ จะขึ้นรูปโดยการฉีดขึ้นรูปแทนการใช้พาลิสัน ซึ่งได้จากการอัดรีดโดยตรง preform จะถูกขึ้นรูปในแม่พิมพ์ที่เย็นมาก เพื่อป้องกันไม่ให้พอลิเมอร์สามารถตกผลึกค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นแม่พิมพ์แบบเป่ายืดค่ะ มีหลักการเดียวกับการฉีดเป่า แต่ก่อนเป่าขึ้นรูปจะมีการกระทุ้งยืด preform ซึ่งใช้สำหรับการเป่าขวด PET ที่ต้องการความใสมากค่ะ
ต่อมาค่ะจะเป็นกระบวนการผลิตค่ะ ซึ่งเราสามารถแบ่งได้เป็น สอง ขั้นตอนก็คือการขึ้นรูป preform กับการเป่าให้เป็นขวด PET ค่ะ ขั้นแรกค่ะเราต้องมาขึ้นรูป preform กันก่อนค่ะ เราจะเริ่มต้นด้วยการอบเม็ดพลาสติก PET ค่ะในเครื่องอบเม็ดพลาสติก ก็นำมาอบให้แห้งค่ะในอุณหภูมิประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบ ถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาเซลเซียส เป็นเวลาประมาณ หกถึงแปด ชั่วโมงค่ะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับความชื้นที่มีอยู่ในเม็ด PET ด้วยค่ะ หลังจากที่เราอบเสร็จค่ะ เราจะนำมาใส่ในเครื่องฉีดพลาสติกค่ะ ที่เรามีการติดตั้งแม่พิมพ์ preform ไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็ทำการฉีดพลาสติกออกมาเป็นหลอด preform ตามแบบที่ต้องการค่ะ หลังจากที่เราได้ขวด PET มาแล้วค่ะ เราก็จะมาขึ้นรูปขวดพลาสติกของเรากันค่ะ ซึ่งการขึ้นรูปด้วยการฉีดเป่าค่ะ เป็นวิธีการที่ง่ายมากที่สุดค่ะ เมื่อเทียบกับการขึ้นรูปแบบอื่น แล้วก็นิยมมาใช้ผลิตขวด PET ด้วยค่ะ เพราะว่าเพียงแค่มี preform มาค่ะ เราก็จะขึ้นรูปได้เลยค่ะ หลังจากที่เราได้ preform มาจากขั้นตอนที่แล้วใช่ไหมคะ เราจะเอามาเตรียมขึ้นรูปโดยส่งเข้าเครื่องเป่าค่ะ เพื่อทำให้ร้อน แล้วก็ส่งเข้าสู่โมลของเราค่ะ หรือว่าแม่พิมพ์เพื่อผ่านกระบวนการเป่าและยืดด้วยลมค่ะ ซึ่งเมื่อเป่าลมเข้าไปในชิ้นงานเราแล้วเนี่ยจะทำให้ชิ้นงานเราพองจนเต็มเบ้าหลอมค่ะ แล้วก็ได้เป็นรูปร่างและขนาดที่เราต้องการค่ะ หลังจากนั้นค่ะ ขวดที่อยู่ในแม่พิมพ์ค่ะ จะถูกทำให้เย็นลงค่ะ ด้วยน้ำหล่อเย็นค่ะ ซึ่งมีอุณหภูมิประมาณ แปด องศาเซลเซียสค่ะ หลังจากนั้นค่ะ เมื่อชิ้นงานเย็นลงเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราก็จะนำไปถอดแบบในเครื่องถอดชิ้นงานค่ะ จากนั้นขวด PET ของเราก็จะได้ออกมาเป็นผลิตภัณฑ์ขวดของเราเลยค่ะ แล้วก็จะถูกส่งต่อมายังสายพานลำเลียงค่ะ แล้วก็ส่งเข้าเครื่องจัดเรียงขวดบนแท่นรองรับค่ะ เสร็จแล้วค่ะ การผลิตขวด PET ของเรา